สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัฒนธรรมอารมณ์ดีคุณพระช่วยครับผมตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับเจอกันทางช่อง Workpoint เช่นเคยทุกวันอาทิตย์ครับ
เรื่องราวดีๆรอพบคุณผู้ชมอยู่ที่หน้าจอแบบนี้ครับกำลังทานข้าวเช้ากันอยู่บรรยากาศดีๆเลย
ครับ โอ้ยพูดถึงบรรยากาศนี่ยังพี่ยังอิ่มเอมกับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 12 นะอาม
หัวใจพองโตครับพี่
โอ้
สดๆร้อนๆเลย
ปีหนึ่งเราเจอกันทุกๆปีนะครับแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยพอเวลาจะเล่นปั๊บโอ้เมื่อไหร่จะถึงนะอยากเห็นรอยยิ้มอยากเห็นได้ยินเสียงหัวเราะ
ใช่ ครับและพอจบไปแล้วเนี่ยเราก็ยังเอาความอิ่มเอมเนี่ยเอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่แม่พลาดเสียดายอยากจะมาคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ด้วย
ครับสำหรับปีนี้เราใช้ชื่อว่าไทยหับไทยหาบ
ครับ
พูดถึงการหาบการคอนของคนสมัยก่อน
ครับ
จนถึงยุคนี้ก็ยังมีนะแม่ค้าแม่ขายที่หาบของขายกันน่ะ
ใช่ครับแต่ว่าเราหาบกันทั้งประเทศเลยครับพี่เป็นเรื่องราวของ
ครับผม
Thailand Soft Power นี่แหละคำว่าไทยหับไทยหาบเอาของดีที่คนไทยเรามีเอาไปให้ชาวต่างชาติเขาได้เห็นเขาได้ชื่นชมเขาได้ซื้อสินค้าของเรานั่นเองนะครับก็มี4อย่างอาหารเยียวยาภูษาสัญจรนั่นเองครับ
ครับความสุขที่ท่านผู้ชมได้รับนะครับจากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 12 เนี่ยเริ่มมีความสุขตั้งแต่หน้างานเลยนะ
โอ้หน้าโรงละครเลยฮะ
หน้าโรงละครนะ
ครับ
มันจะมีบูธแล้วจะมีรูปถ่าย ของดาราของศิลปิน
standee
อา standee
มี backdrop ให้ไปถ่ายกัน
ครับผมไปถ่ายภาพแล้วเก็บมาดูครับเก็บรอยยิ้มเก็บความประทับใจกันมากมายเหลือเกินทั้งแฟนคลับของน้องอาร์มกรการ
ขอบคุณครับ
แฟนคลับของน้องทัศน์
น้องไรอัน
น้องละอันน้องโบ๊ท
น้องแบงค์เฉลิมรัตน์ ทุกคนเลยพี่จริงๆทุกคนมีแฟนคลับหมดเลยนะ
ใช่
น่ารักกันมากๆเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาเฉยๆด้วย
ครับ
นุ่งสบายห่มจงห่มสบายกันมา
น่ารักน่ารักมากเลย
สวย สวยงดงามอย่างไทยนะครับ
ครับ
เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะพี่
ใช่
เรามีบูธสปอนเซอร์
ต้องขอบคุณนะเขาขอบคุณสปอนเซอร์มากครับผมนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีอยู่หนึ่งรอบนะครับผมนะที่ เราได้เป็นรอบการกุศล
ใช่ครับก็เป็นการทำบุญนะครับถือว่าเป็นวาระพิเศษที่คุณพระช่วยของเราร่วมเป็นสะพานบุญ
ครับ
ให้คุณผู้ชมแฟนๆรายการคุณพระช่วยเนี่ยได้ร่วมทำบุญในวาระพิเศษกับโรงพยาบาลศิริราชครับก็ถือว่าเป็นวาระที่สำคัญนะเพราะว่าการไปซ่อมห้องผ่าตัดเนี่ยในรอบหลายสิบปีทุกคนได้มาร่วมอิ่มใจทำบุญด้วยกันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่พี่ใช้คำนี้เลยดีกว่า
ครับ ครับผม
ซึ่งองค์กรหน่วยงานไหนๆนะครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะให้คุณพระช่วยของเราเป็นสะพานบุญแบบนี้ก็เรียนเชิญติดต่อได้ทุกช่องทางของคุณพระช่วยเลยนะครับ
แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตแรกนะครับซึ่งสามารถเรียกรางวัลจากท่านได้นะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
สนุกนะ
น้องแมนใช่ไหมพี่
น้องแมน
มาหาค่ารถ
มาหาค่ารถได้ค่ารถหลายพันเลยนะครับผมนะ อีกหนึ่งความประทับใจนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะสองท่านนะครับ
ครับ
ท่านแรกก็คือท่านนี้มาทุกปี
เจ้าประจำ
พี่ก้องสหรัฐและปีที่ผ่านมานี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เซอร์ไพรส์
ที่สุดพี่
น้องซีศิวัตรโอ
โอ้ยเสียงฮา
้ ใช่
พี่ใช้คำว่าอะไรนะเรียกพี่ซี
ฉายาเขา
ฉายาอะไรนะฮะ
เทพบุตรน่ารักจักรจี้
โอ้ย
ซีศิวัตร
พี่คำนี้นี่มันโดนจริงๆใช่จริงๆเลยพี่ซีก็มาโปรยรอยยิ้มเรียกเสียงหัวเราะแล้วคนหลายคนก็ทึ่งกับความสามารถในการร้องเพลงของพี่ซี
ครับผมและความอลังการงานสร้างนะสำหรับน้องๆถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกแดนเซอร์ใช่ไหม
ครับ
นี่คือไก่แก้วการละครของครูไก่
อืม
โอ้โหแต่ละเพลงแต่ละเพลงครูไก่นี่จัดได้เต็มมากเลย
สวยพี่
สวยมากโดยเฉพาะพี่ชอบทุกเพลงนะแต่เพลงที่ประทับใจพี่ที่สุดนะเพลงผ้าไทยที่อาร์มร้องอ่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วโชว์ผ้าไทยบนเวทีอ่ะ
12 ผ้า12 นางสวยหมดเลยนี่การันตีนะเพราะผมร้องเพลงเนี่ยผมจะเห็นทุกรอบพี่เท่งจะอยู่ข้างๆเวทีดูทุกครั้ง เห็นหน้าพี่โผล่มาแบบอุ้ยผ้าที่13
ใช่
<laughs> โลละครเราหนาว
ใช่แต่ความจริงแล้วผ้าไทยเรามีเยอะกว่านั้น
ครับ อันนี้เอามาครบทุกภาค
และอีกหนึ่งบทเพลงหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้ มองเห็นความรักความสามัคคีชนชาติพันธุ์ไม่ว่าชาติไหนที่อยู่เมืองไทยก็คือเป็นคนไทย
เหมือนกัน
ผืนแผ่นดินไทย
ครับ
นั่นคือเพลงเจ้าภาพจงเจริญนะ
อืม
ที่นำ พี่ๆน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์มา
ครับ
ทั้งเผ่าแมวเผ่ายงเผ่าลีซอเผ่ามูเซอร์ครบสวยงามมาก
ครบ ใช่ครับแล้วก็มารวมอยู่ในการแสดงเพลงเดียวกันได้ มันเป็นอะไรที่คือเป็นการเปิดการแสดงที่เปิดม่านจริงๆอ่ะพี่
อืม
คนดูก็อิ่มใจรู้สึกว่ามาแล้วแบบเนี้ยเพลงสนุกมาแล้วมาตะการตาสวยงาม นอกจากเพลงนี้ครับมีอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงปักใต้บ้านเราอันนี้เนี่ยพูดถึงการแสดงวัฒนธรรมไทยมาลายูครับ
อืม ครับ
ก็ทางใต้อะเนาะ
พอเที่ยวทางใต้เสร็จปั๊บก็ขึ้นเหนือ
ครับ
ไปฟังน้องเอิงเอย
โอ้ใช่ฮะ
โอ้โห
หวานเย็น
แววเสียงซึง
ครับ
แล้วเสียงเอยเขาก็แววจริงนะเพราะเขาคนเหนือไง
<laughs> เหนือจริงๆเหนือแท้เลยคนเนี้ย
มีการรำฟ้อนสกุลดอกไม้แห่งเมืองหนาวล้านนา
เขาเรียกว่าอะไรนะสลุงดอกไม้เหรอพี่
เหรอ
เป็นสลุงดอกไม้ชาวเหนือ ก็แบบอู้ยเย็นเลยสวยมาก
แทนที่จะพอเราไม่พออีกนะ
ไปไหนต่อพี่
อีสาน
โอ้โหขอนแก่นนะฮะ
อักสาวขอนแก่น
โอ้โหยอดเยี่ยมนะไอแมนไอแมนนะฮะเป็นการแสดงหมอแคนเกี้ยวสาวเอดอกคูณ
และก็ยังมี4บทเพลงนะครับเป็นเพลงใหม่นะครับผมนะฮะเพลงก็ได้คือเพลง ไทยหาบ
โอ้
อันนี้คอนเซ็ปต์เลย
เพลงคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตนี้พี่
ไทยหับไทยหาบเราจะเห็นได้ยินเสียงน้องแบงค์กับน้องโบ๊ทนะ
ครับ
มาขับขานพร้อมกับแม่ค้าแม่ขายสมัยก่อนนี้ ต้องหาบของขายกัน
คนดูหลายคนนะพี่นะคือต้องบอกว่าแฟนๆคุณพระช่วยเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เยอะได้ดูเพลงนี้แล้วเขาบอกว่าเขาเกิดไอเดียเกิดแนวความคิดเยอะเลยเพราะเรารวมเอาความเป็น Thailand Soft Power อยู่ในเพลงไทยหาบเนี่ยอัดแน่นครับ
ติดหูนะ
ใช่ครับ
พี่ฟังอยู่ 3-4 ครั้งติดหูติดหูง่ายเพลงนี้
กลับบ้านไปก็ยังไทยหาบไทยหาบกันอยู่
ไทยหาบเธอหาบฉันหาบอะไรอย่างงี้เพลงที่สองก็คือเพลงผ้าไทยที่พี่ว่าแหละ
<laughs> ฉันหาบ ครับ
เพลงผ้าไทยเนี่ยอันนี้เป็นเพลงใหม่เลยนะทั้งหมด 4 เพลงเพลงที่3ก็ฤดูใหม่
แต่งใหม่ครับ มีภาษาอังกฤษด้วยฤดูใหม่ New Hope นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ปิดคอนเสิร์ตเลยทุกคนมาร่วมร้องไปด้วยกัน
ซึ่งถ้าพูดถึงของใหม่ มันต้องคู่ของเก่า
ครับ
ใหม่เก่าแต่ในบทเพลงนี้คือ
ครับ
คนใหม่
ครับ
กับคนเดิม
ก็เดินไปด้วยกันได้
เดินไปด้วยกัน
สร้างแรงใจส่งแรงบันดาลใจเหมือนกับฤดูใหม่ผ่านมาแต่ฤดูเก่าเราก็ยังจำได้นะ
ครับ
ครับเป็นเรื่องราวที่สวยงามครับก็ร่วมประทับใจกัน
อีกหนึ่งบทเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่ารจนาเสียงมาลัย
สวยมาก เพลงนี้ใช้คำว่าสวยมากๆครับคือมองจากคนดูที่ถ่ายภาพมาเลยนะพี่นะเราไปตามดูย้อนหลังนะฮะที่เขาถ่ายกันมาเนี่ยมันเหมือนวรรณคดีออกมามีชีวิตจริงๆอะครับพี่
ใช่แล้วเขาบอกว่าเจ้าเงาะเนี่ย ดาราคนไหนนะจำไม่ได้หล่อมากเลยพี่ก็บอกว่า อ๋อน้องเขาไม่ใช่ดารา น้องเขาอยู่กรมศิลป์
อ๋อ
แต่เขาหล่อเงาะอ่ะ
แต่เขาแต่งมาเป็นเงาะเนี่ยคนจำไม่ได้นะพี่
จำไม่ได้
พอปรากฏว่าจบคอนเสิร์ตปุ๊บคนมาแชร์กันไงฮะแชร์คอนเทนต์กันบอกว่ารู้ไหมว่าเงาะที่หัวดำหัวหยิกแต่งตัวดำเขียนบนเวทีเนี่ยจริงๆเขาเป็นนายแบบนะ
เหรอ
เขาประกวดเวทีเข้ารอบลึกนะพี่
พี่ถึงว่าหุ่นเขาดีจัง
ฮะได้ตำแหน่งด้วยคนนี้ได้ตำแหน่งเพราะฉะนั้นเขาก็แซวบอกว่านี่เงาะถอดรูปเป็นแบบนี้
<laughs> ขนาดยังไม่ถอดยังหล่อเลยนะ
นะฮะ เท่มาก smart เลยน้องหลินก็สวย
สวยรจนา
นะ รจนาก็สวยเหมือนกันเครื่องประดับตกแต่งสวยนะฮะเพลงนี้เนี่ยรจนาเสี่ยงมาลัยนำแรงบันดาลใจมาจาก
ครับ
พระราชนิพนธ์เรื่องสังทองของล้นเกล้ารัชกาลที่2นะครับก็นำมาต่อยอดนั่นแหละความในใจของรจนาตอนเสี่ยงมาลัยครับ
ครับ
เพลงนี้แต่งคำร้องโดยคุณดลยวรรณไกรไทยสงฆ์ครับแล้วก็เรียบเรียงทำนองดัดแปลงมาจากทำนองของเพลงลาวจ้อยโดยคุณสุภการสินวิสุทธ์ครับ ประทับใจมากๆพี่คอนเสิร์ตนี้ผมเชื่อว่ามีหลายจุดที่เป็นคอนเทนต์ไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลด้วย
ที่เราเกริ่นมาทั้งหมดในความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะมันเกิดขึ้นบนเวทีคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่
ครับ
12และจะมีอย่างนี้กันทุกๆปี และเดี๋ยวเราจะนำบทเพลงในคอนเสิร์ตนั้นมาให้ชมกัน
ทยอยเสิร์ฟให้คุณผู้ชม
สำหรับท่านที่พลาดไปไม่ได้ชมนะ
ครับ